ครับเพื่อนๆช่างวิทย์เรื่องทานะครับ เส้นแนวตั้งนะเพื่อนนะเกิดจากอะไรครับ อะไรหลุดครับ เส้นแนวตั้งนะครับนะ Panasonic ครับเส้นแนวตั้งเส้นเดียวปกติเราจะเห็นเส้นแนวนอนตอนนี้เห็นเส้นแนวตั้งสุดยอดมาก อะไรหลุดอ่ะสีเสื่อมหรือเปล่านะครับไปดูก่อนนะครับ TC21PM50B นะครับ ทำอะไรมาบ้างหรือเปล่าเนาะเครื่องนี้นะครับไปดูกันนะครับข้างในนะ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับทำอะไรมาแล้วหรือยังนะ เนื่องจากว่าผู้เอามาเป็นช่าง โอ้ยสองหอดการสั่งเลยก็ได้ มาดูในส่วนของฮอนะครับ ยกทางฮอไม่ทำงานนั่นเพื่อน เฮ้ยยกมันมีปัญหาเปล่า เนี่ยยกทางฮอมีปัญหาเปล่า ดูด้วยนะครับ ถ้าเวอร์มีปัญหาไปเส้นทางแนวนอน ถ้ายกฮอไม่ทำงาน ยกทางฮอก็จะเป็นเส้นแนวตั้ง หรือว่าซีมันขาดทำอะไรมาบ้างนะไปดูข้างล่างก่อนด้านล่างของวงจรเป็นแบบนี้ โอ้โห มีรอยทำที่เวอร์ยกด้วยเนี่ยบัดกีแล้วไม่ล้างอีกต่างหากรอยใหม่ๆอยู่เลย หลงทางแล้วเพื่อนช่างผม มันต้องมาดูตรงนี้นะเพื่อนในกรณีที่เป็นแนวตั้งนะครับ กรณีเป็นแนวนอนดูตรงเวอร์เพราะว่ามันภาพไม่ขยายทางแนวตั้งใช่ไหมก็ให้ดูเวอร์ vertical แล้วทีนี้ถ้าไม่ขยายทางแนว เขาเรียกอะไรนะเป็นแนวตั้งอยู่ แต่ไม่ขยายทางแนวนอนให้ไปดูในส่วนของฮอยกก็จะมีเส้นนี้มานี่ Panasonic ก็จะมานี่นะครับ เนี่ยมานี่ แล้วเขาก็จะผ่าน L ผ่าน C แล้วไปหาทางไปลงกาวมันไปลงกาวที่ไหนอ่ะมันก็โอ้ทำไมมือมันสั่นอย่างนี้เนี่ยขาตั้งกล้องมันอยู่มุมนี้ไม่ได้ขาตั้งกล้องไม่มี เดี๋ยวมันซูมมากเกินไปวะเนี่ยมันก็ไม่ได้ซูมนะเพื่อนอาจจะลายตาหน่อยนึงจับสองมือ เพื่อนๆจะเห็นในส่วน L501 นั่นนี่ L501 เนี่ย เห็นไหม นะครับ ขาที่1ของไอตัวเสียบ ปลั๊กยกเนี่ยนะขาที่1กับขาที่4เนี่ยมองมุมนี้ ขาที่4นะต่อเข้าที่ ขา C ของทรานเตอร์ฮ อยกก็จะมาโผล่อีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นที่1เนี่ย แล้วทีนี้ก็จะมาผ่าน L501 ไปผ่าน C563 เห็นไหมนี่อยู่ตรงนี้ C563 ทีนี้ ถอดออกมา ถอดปุ๊บเจอปั๊บเห็นขาดเลย C563 นี่ C563 เป็นอย่างนี้นะ 224 0.22 ไมโครฟารัด250 โวลต์ ขาด รู้ได้ไงก็เอามิเตอร์มาตั้งมิเตอร์คูณ 10K แบบนี้นะเพื่อน 10K นะ นี่ แล้วก็มาวัด ดู โอ้โหมุมกล้องไม่ได้เว้ย นี่มิเตอร์แบบนี้ก็วัด C ได้ นะครับนะ มันจะดึงดืดนะ เป้า สลับขานะครับ เป้า สลับขานะครับ เป้า ไม่มีมันต้องขึ้นแล้วลงนะ นี่สีตัวนี้ ยังไม่ใช่บางตัวอื่นนะเห็นตัวเดียวเนี่ย ตัวอื่นต้องดูด้วยไหมยังนี่เอาตัวใหม่มาตัวใหม่มาแล้วนะเนี่ยตัวใหม่นะเนี่ย ตึงมันต้องขึ้นแบบนี้นะสีนะ ไปหาตัวใหม่มาใส่ ตัวนี้ยังไม่ใหม่พอตัวนี้นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อน224นะ250โวลต์หามาใส่ครับเพื่อน นี่นะครับนะเพื่อนนะนี่นะครับนี่ครับดูนะครับนี่ครับ หาจนตาเหลือกอยู่เนี่ยนี่ เนี่ย ถ้าเราไม่รู้จักตรงที่เราจะหาเนี่ยเราก็เหมือนกับ เขาเรียกอะไร งมหวกในบ่อ ในบวกควายนะเพื่อนจะมองไม่เห็นนะหวกนะงมเอา เนี่ย ถ้าจะบอกว่างมเข็มในมหาสมุทรก็ไม่ใช่มันมีอยู่แค่นี้แผนวงจรมันมีแค่นี้ มันเหมือนงมหวกนะรู้จักหวกไหมหวกก็คือลูกกบลูกออดกบ ในบวกควายนะเพื่อนมันจะหาไม่เห็นบวกแค่นี้หาไม่เห็นมันจะเกิดความสูญเป็นอย่างมากเลยมันเป็นเพราะอะไรหัวมันอย่างหงองหน่อยแล้วทีนี้เราก็เสยผมบ่อยรากผมมันก็ตายแล้วทีนี้หัวมันก็ลานออกลานออก เพราะเราหาจุดเสียไม่เห็นนั่นเอง นี่นะนี่นะนี่ขยับอยู่เนี่ย224 250เนี่ย224 250โวลต์ตัวนี้เขาเรียกว่า L เนี่ยขดลวด ไม่ได้มีทำไว้ใส่สัตว์นะครับเนี่ยตัวนี้มันมีประโยชน์ ในวงจรฮอเนี่ยครับถ้าไม่มีตัวนี้ภาพก็จะ ไม่ได้สัดส่วนการขยายภาพก็ไม่ได้สัดส่วน เอาไม่พูดไปตรงนี้พูดมาตรงนี้ นะนี่คือจุดเสียครับ ก็ตรงนี้นะ4563นั้นเพื่อนนะ ยังไม่ได้ทำตัวอื่นนะครับ จับตัวเดียวเข้าไปนี่เห็นเลยเนี่ย4563โอ้ฟุกชัดๆเลยเดี๋ยวมาดูภาพกันมันจะเต็มจอให้ไหม นะครับเดี๋ยวต้องล้างทำความสะอาดตรงนี้แล้วก็ทางเวอร์นี่ก่อนนะ แล้วค่อยเปิดลองให้เพื่อนๆดูนะยังไม่ทำอะไรนะครับเนี่ยมีแค่นี้นะเดี๋ยวดูกันนะ มันเต็มจอแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยมันสัตว์แล้วเด้เดี๋ยวนี้ เอา นะครับมันเป็นอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆผมก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็คงจะเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยก็จบหลักใหญ่ใจความเป็นที่ซีนะเพื่อนนะ ตอนนี้ก็มาถึงท้ายคลิปวิดีโอของช่างวิทย์ เลิงนกทาแล้ว ทีวีก็ซ่อมเสร็จแล้วที่เรียบร้อย ฟุกแท้ๆที่ค้นหาตัวเสียเป็นสีขาดได้เร็ว <laughs> มันฟุก โอ้สีประเภทแบบนี้ใช้มิเตอร์แบบเข็มวัดรู้ได้ว่ามันขาดไม่ขาดแค่นั้นเอง อาจจะไปวัดให้รู้ค่าของมันไม่ได้ แต่สีประเภทแบบนี้นั้นเพื่อนเลยค่าความจุไมโครของเขาจะต่ำ เราต้องคูณมิเตอร์สูงๆหน่อย อย่างเช่นตัวนี้ที่เปลี่ยนไป224 250 โวลต์ ตัวนี้ก็คือ 0.22 ไมโครฟารัด250 โวลต์นั่นเองโอ้มันขาดนั่นเพื่อนมันขาดนะ ใส่เข้าไปในทีวีแล้วใช้ได้เลย สีประเภทแบบนี้เห็นไหม มันก็มีตัวสีแดงก็มีสีเขียวก็มีสีฟ้าก็มีก็ว่ากันไปนะ มันแล้วแต่สีมัน ถ้าค่าความจุไมโครน้อยๆหน่อยมันก็จะวัดดึงดืดน้อยหน่อยนะเฮ้ยตัวนี้ไม่เห็นดึงดืดเลยเว้ย โอ้ยนิดเดียวนะเพื่อนนิดเดียว โอ้ยสังเกตยากเดี๋ยวตัวโตๆมาหน่อยนึง ตัวนี้203 203คือเท่าไหร่ครับ 0.02 ไมโครฟารัด ดึงดึด ดึงดึด มันวัดได้แค่ให้รู้ว่าขาดไม่ขาดแค่นั้นเองนะเพื่อนนะ แล้วทีนี้ เอาตัวสังเกตง่ายหน่อย ตอนนี้254 250โวลต์254 0.25 ไมโครฟารัด250โวลต์ ลงท้าย4เหมือนกันกับตัวที่ขาดไปเนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะดึงดืดอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ 0.22 เห็นไหมมันขาด ไม่ชัวร์ใช่ไหมนะครับเมื่อไม่ชัวร์แล้วเพื่อนๆก็ต้องมีมิเตอร์ที่เป็นวัด C แบบนี้นะเพื่อนนะ ตัวนี้พระอาจารย์พนมไพรนะครับที่พนมไพรฝากมานั้นเพื่อนนะ ตัวนี้มิเตอร์ตัวนี้มีการวัด C ได้ด้วยนะครับ นี่เราก็รู้ค่าเขาก่อน อย่างเช่นตัวนี้254ตัวนี้ก็จะเป็น 0.25 ไมโครฟารัด เราก็รู้อยู่แล้ว 0.25 ไม่เห็นมีเลย เราก็ตั้งมิเตอร์ตัวนี้ให้สูงกว่า ตัวนี้ที่จะวัด ตั้งไว้ที่2ไมโครเราจะวัด 0.25 ไมโครฟารัด โอ้โหเห็นไหมเห็นไหม ได้ 0.24 ตัวนี้ 0.22 ตัวนี้ขาดไปแล้วมันก็จะวัดไม่เห็นนะเพื่อน ไม่วัดไม่เห็นเลย ก็จะประมาณนี้แหละ ตัวนี้203ก็ตั้งมิเตอร์ตรงเดียวกันก็จะได้ 0.2 0.02 ไมโครฟารัด 0.02 นี่ไง 02 อาจจะไม่ตรงเป๊ะนะครับอาจจะ19ก็ได้ก็อาจจะ21ก็ได้แล้วแต่นะครับมันจะมีความคลาดเคลื่อนของเขาอยู่เหมือน R นะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นะครับ ก็จะประมาณนี้แต่ตอนนี้วัดมิเตอร์แบบนี้วัดได้เพียงดึงดืดนะครับแต่มันสามารถที่จะมาคำนวณได้นะมันดึงดืดขึ้นมาแค่ไหนแล้วก็ต้องมาดูนะว่า C เขาเท่าไหร่ยังไง เราวัดโอ้ยคำนวณยากดูยากมิเตอร์แบบนี้ง่ายละ เห็นไหม นั่นแหละครับ C ประเภทนี้ก็จะเป็น ก็เหมือนกับ C อิเล็กโทร แบบนี้แหละลักษณะก็เหมือนกันนะแต่คุณสมบัติเขาจะต่างกัน แบบนี้ไม่มีขั้ว เราจะต่อไปทางไหนก็ได้ เวลาเอาใส่ยังไงก็ได้หมุนข้างในก็ได้ไม่มีขั้ว คุณสมบัติก็คือ เราต้องดูตรงนี้ด้วยเวลาไปซื้อ C พวกนี้เขาจะถามว่าค่าไมโครฟารัดเท่าไหร่ แล้วก็ค่าโวลต์เท่าไหร่บอก2ค่าค่าไมโครกับค่าโวลต์ หากหาค่าที่ มันหาไม่ได้ก็สามารถที่จะต่อเพิ่มค่าไมโครฟารัดได้โดยการต่อขนาน กัน การต่อขนานกันทำให้ค่าไมโครฟารัดเพิ่มขึ้น โวลต์เท่าเดิมโวลต์เท่าเดิมหรือหากได้ตัวที่มีโวลต์ที่แตกต่างกันก็ให้ดูตัวที่โวลต์ต่ำใน2ตัวนี้ตัวไหนโวลต์ต่ำก็ค่าโวลต์จะได้เท่ากับโวลต์ต่ำตัวโวลต์ต่ำนั่น และทีนี้ในกรณีที่หาซื้อค่าไมโครไม่ได้ตรงอีก เราก็อาจจะต่ออนุกรมกัน มาต่อกันอย่างนี้นะอนุกรม2ตัวมาต่อกันอนุกรม ค่าไมโครมันจะลดลง ค่าไมโครจะลดลง ในส่วนค่าโวลต์จะเพิ่มขึ้น โวลต์เพิ่มขึ้น เอาโวลต์ไปบวกกันนะพูดถึงนะครับ อย่างเช่นตัวนี้1,000 โวลต์ตัวนี้1,000 โวลต์ก็จะได้เป็น 2,000 โวลต์นะแบบนี้นะ แต่ค่าไมโครจะต่ำลงครับค่าโวลต์จะเพิ่มขึ้น นะจ๊ะ ทวนใหม่อีกทีหนึ่งต่อขนานกัน ค่าโวลต์ เท่ากับตัวน้อยสุดค่าไมโครเพิ่มขึ้น ต่ออนุกรมกัน ค่าไมโคร ลดลง ค่าโวลต์เพิ่มขึ้นเป็น2ตัวนี้บวกกัน น่าจะพอเข้าใจบ้างสักเล็กน้อยช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะจบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้เกี่ยวกับ C แต่จริงๆแล้วยาว <laughs> มันจะมีไปหมดละว่าเป็นชนิดของ C สร้างด้วยอะไรแล้วก็รวมไปถึงค่าโวลต์ต่างๆแล้วก็รวมไปถึงตัว J นี้ก็คือค่าความคลาดเคลื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาคงต้องจากไปครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะเพื่อนๆนะคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ